การอาบน้ำลูกเป็นกิจวัตรที่คุณแม่ต้องทำเป็นประจำ เพื่อความสะอาดและเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตของลูกน้อย สถานที่ในการใช้อาบน้ำควรเป็นสถานที่ปิดไม่มีลมพัดผ่าน และอาบวันละครั้งก็เพียงพอแล้ว โดยคุณแม่ต้องเตรียมอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อม และวางไว้ให้ใกล้มือมากที่สุด ในขั้นตอนการเตรียมน้ำอุ่น คุณแม่ต้องเตรียมน้ำอุ่นในอุณหภูมิที่พอเหมาะประมาณ 37 องศาเซลเซียส โดยใช้หลังมือหรือข้อศอกทดสอบน้ำ น้ำจะต้องไม่ร้อนหรือเย็นเกินไป ให้คุณแม่ใช้ผ้าขนหนูห่อตัวลูกไว้ แล้วแนบตัวลูกไว้ข้างลำตัวแม่ โดยจะเริ่มจากการสระผมก่อน ให้คุณแม่ใช้มือประคองต้นคอและหลัง นิ้วโป้งและนิ้วกลางปิดใบหูทั้งสองข้าง เพื่อป้องกันน้ำเข้าหู จากนั้นชโลมน้ำให้ทั่วศีรษะ แล้วค่อยๆใช้แชมพูทำความสะอาดศีรษะลูกอย่างเบามือ แล้วใช้น้ำล้างออกให้สะอาด ใช้ผ้าขนหนูซับให้แห้ง ในขั้นตอนการอาบน้ำ ให้คุณแม่วางลูกบนเบาะที่นอน คลี่ผ้าออกแล้วชโลมน้ำให้ทั่ว จากนั้นใช้สบู่ทำความสะอาดตัวลูก ยกเว้นมือให้ทำความสะอาดเป็นลำดับสุดท้าย เพราะลูกอาจจะเอามือป้ายปากป้ายตาได้ หลังจากฟอกสบู่เรียบร้อยแล้ว ให้คุณแม่อุ้มลูกโดยประคองที่ต้นคอลงอ่างอาบน้ำ แล้วล้างคราบสบู่ออกให้สะอาด จากนั้นเช็ดตัวและห่อตัวลูกด้วยผ้าขนหนู ขั้นตอนต่อมา ให้คุณแม่ทำความสะอาดตาลูก ด้วยสำลีผ่านการฆ่าเชื้อชุบน้ำต้มสุก โดยเช็ดจากหัวตาไปหางตา หากยังไม่สะอาดให้ใช้สำลีก้อนใหม่เช็ด ในการทำความสะอาดใบหูและจมูก ให้ใช้ไม้พันสำลีทำความสะอาดใบหูรอบนอก และปลายจมูกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดด้านในค่ะ ในส่วนของการทำความสะอาดสะดือ ให้คุณแม่ใช้สำลีผ่านการฆ่าเชื้อชุบแอลกอฮอล์ให้พอชุ่ม เช็ดโดยรอบบริเวณสะดือ เอาคราบเนื้อเยื่อสีเหลืองที่ตายแล้วออกไปจนสะอาด เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คุณแม่คลี่ผ้าห่อตัวออก จากนั้นใส่เสื้อผ้าและผ้าอ้อมสำเร็จรูป หวีผมให้เป็นไปตามแนวผม และห่อตัวลูกด้วยผ้าขนหนูเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับลูก เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการอาบน้ำให้ลูกน้อยแล้วนะคะ